เจ็บแล้วต้องจำหรือจะปล่อยให้มันพังซ้ำซ้อน สวัสดีครับแฟนบอลชาวไทยทุกท่าน หลังจากที่พวกเราต้องหลั่งน้ำตาด้วยความผิดหวังจากสมรภูมิซีเกมส์ที่ผ่านมา วันนี้เราต้องยอมรับความจริงแบบตรงไปตรงมาว่า ทัพไทยชุดที่กำลังจะลงประเดิมสนามนัดแรกกับซ็อกเกอรูสออสเตรเลียในกลุ่มดีนั้น ตกอยู่ในสถานการณ์ที่หลังพิงฝาตั้งแต่ไม่ทันเริ่มแข่ง ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์และความกังวลของแฟนบอลทั่วประเทศ แต่นี่แหละครับคือฟุตบอล และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคำว่าปาฏิหาริย์ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกความจริงที่น่าอึดอัด แท็กติกที่จะใช้สู้ตาย และบทสรุปที่อาจจะเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นปาฏิหาริย์ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เพราะนี่คือสงครามที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน มาเริ่มกันที่ช้างศึก U23 ของเราก่อนครับ ต้องพูดกันแบบไม่เกรงใจใครเลยว่า ชุดนี้คือชุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดในรอบหลายปี เราเดินทางมา saudiarabia ท่ามกลางวิกฤตศรัทธาและปัญหาขุมกำลังที่พิการอย่างหนัก นักเตะตัวหลักที่เป็นความหวังของประเทศหลายคนไม่ได้ติดทีมชุดนี้ ทั้งด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บและภารกิจกับสโมสรทำให้รายชื่อ 23 คนที่เราเห็น คือกลุ่มนักเตะหน้าใหม่ที่หลายคนอาจจะยังตั้งคำถามในฝีเท้า แต่ในความมืดมิดย่อมมีแสงสว่างเสมอครับ แม้เราจะขาดตัวหลัก แต่เรายังมีนาธานเจมส์ ปราการหลังร่างแกร่ง และสิทธาบุลล่า มิดฟิลด์หัวใจสำคัญที่จะต้องแบกรับความกดดันทั้งหมดเอาไว้ แผนการเล่นของไทยในวันนี้คือการกัดไม่ปล่อย เราจะเล่นด้วยความเจียมตัวแต่ดุดัน ใช้ระเบียบวินัยในเกมรับเข้าสู้ เพื่อลบคำสบประมาทจากความล้มเหลวในซีเกมส์ และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเลือดนักสู้ไทยไม่เคยจางหายไปไหน หันมาดูคู่ต่อสู้อย่างซ็อกเกอรูสออสเตรเลียกันบ้างครับ พวกเขาคือปีศาจแห่งโอเชียเนียที่มาในคราบนักฟุตบอล ขุมกำลังชุดนี้ของออสซี่คือระดับท็อปของเอเชียอย่างแท้จริง นักเตะเกือบยกชุดค้าแข้งในลีกยุโรปและลีกประชีพที่เน้นพละกำลังและความเร็ว พวกเขาโดดเด่นอย่างมากในเรื่องลูกกลางอากาศและการเข้าปะทะที่หนักหน่วง ออสเตรเลียจะใช้ความสมบูรณ์แบบทางร่างกายเข้าข่มไทยตั้งแต่นาทีแรก โดยมีหัวใจหลักในเกมรุกที่พร้อมจะเผด็จศึกทุกเมื่อหากเราเผลอเพียงเสี้ยววินาที เป้าหมายของพวกเขาชัดเจน คือการถล่มประตูไทยเพื่อเรียกความมั่นใจ และเก็บ 3 แต้มแบบไม่ให้เราได้หายใจหายคอ นี่คือภูเขาน้ำแข็งก้อนใหญ่ที่ขวางทางเดินของไทยอยู่ และเป็นบทพิสูจน์ที่หนักหนาสาหัสที่สุดของโค้ชไทยในแมตช์นี้ครับ ในเชิงแท็กติก เกมนี้คือการดวลกันระหว่างความแกร่งกับความคล่องครับ ออสเตรเลียจะมาในระบบ 4-3-3 ที่เน้นการบีบพื้นที่สูง หรือ High Pressing และการโยนบอลจากริมเส้นเพื่อใช้ความสูงใหญ่โจมตีแนวรับไทย ส่วนฝั่งไทยแลนด์ของเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอดทนและรอคอย คาดว่าโค้ชจะวางหมาก 4-2-3-1 เน้นแพ็กแดนกลางให้แน่นที่สุด ปิดพื้นที่ตรงกลางให้เป็นโซนอันตราย และรอใช้ความเร็วของปีกอย่างอิคลาสสันหอน และจังหวะจบสกอร์ของธนาวุฒิโพชัยในการโต้กลับแบบสายฟ้าแลบ กุญแจสำคัญคือเราต้องไม่เสียประตูเร็ว หากยื้อตัวเวลาไปได้ถึงช่วงท้ายเกม ความกดดันจะบีบให้ออสเตรเลียเร่งจนเสียจังหวะ และนั่นคือเวลาที่ช้างศึกจะใช้พิษสงเล่นงานคืน สุดท้ายนี้เมื่อมองจากความเป็นจริงและสถิติที่ผ่านมา ออสเตรเลียเหนือกว่าเราทุกประตูจริง ๆ ครับ แต่ฟุตบอลระดับเยาวชนมักมีเรื่องของอารมณ์และหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ หลังจากความผิดหวังในซีเกมส์ ผมเชื่อว่าน้องๆ ชุดนี้มีความแค้นที่ต้องสะสาง และต้องการเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมา สำหรับสกอร์ที่คาดการณ์ ผมมองว่าเกมนี้จะจบลงด้วยความตื่นเต้นอย่างที่สุด ออสเตรเลียอาจจะเป็นฝ่ายครองเกมบุก แต่ไทยจะใช้ความเหนียวเป็นลิงยันเสมอไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ 0-0 หรือ 1-1 ซึ่ง 1 แต้มนี้จะเปรียบเสมือนชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นใบเบิกทางสู่รอบต่อไป แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าสกอร์จะออกมาเป็นอย่างไร ผมอยากให้แฟนบอลไทยทุกท่านร่วมส่งใจเชียร์น้องๆ ชุดนี้ให้ถึงที่สุด เพราะพวกเขาคือตัวแทนของความมุ่งมั่นและความฝัน วันพฤหัสนี้มาร่วมเป็นพยานในสนามและหน้าจอไปพร้อมกันครับ ไม่ว่าใครจะสบประมาทเรายังไง แต่เราคือคนไทยที่ต้องเชียร์ไทยด้วยกัน สู้สุดใจ ช้างศึก U23 แล้วเจอกันหลังจบเกมครับ สวัสดีครับ